สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม เช็คสถานะรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ประจำเดือนเมษายน 2567 มรดกโลกทับซ้อน CP ยืดเยื้อ ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ ในขณะที่อีก2สัญญาที่ยังไม่ได้ลงนามก่อสร้าง คือสัญญาที่ 4-5 ช่วงบ้านโพพระแก้ว มีประเด็นมรดกโลก ล่าสุด รฟท.ได้จัดทำรายงานการประเมินผลกระทบด้านทรัพย์สินทางวัฒนธรรมหรือ HIA ของแหล่งมรดกโลกนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาแล้วเสร็จ และส่งรายงาน HIA ไปยังสำนักงานนโยบายและแผนพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือสภ.แล้วเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 เพื่อให้ทางสภ.จะจัดส่งไปยังยูเนสโกอย่างเป็นทางการต่อไป การศึกษารายงาน HIA ดังกล่าวเพื่อให้เป็นไปตามคู่มือของศูนย์มรดกโลกฉบับปี 2021 โดยมีการวิเคราะห์แนวทาง หรือเลือกในการพัฒนาโครงการเพื่อลดผลกระทบต่อแหล่งมรดกโลกให้น้อยที่สุดนะครับ อีกสัญญาที่ยังไม่ได้ก่อสร้างคือสัญญาที่ 4-1 ช่วงบางซื่อถึงดอนเมือง ระยะทาง 15.2 กิโลเมตร ที่มีประเด็นโครงสร้างร่วมกับโครงการรถไฟเชื่อม3สนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภา ล่าสุด นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยืนยันว่าทางบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัด เครือ CP รับเป็นผู้ก่อสร้างทั้งหมดและมั่นใจว่าโครงการจะเดินหน้าต่อไป ขณะที่จุฬา สุขมานพ เลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC กล่าวว่าการเจรจาเรื่องโครงสร้างร่วมมีทิศทางที่ดี คาดว่าหลังสิ้นสุดการขยายเวลารับบัตรส่งเสริมการลงทุนจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน BOI ในวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 จะเห็นความชัดเจนที่ทำให้โครงการสามารถเดินต่อไปตามเป้าหมายนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารสั้นๆ ที่เกี่ยวกับมรดกโลกและพื้นที่ทับซ้อน CP นะครับ ทำให้การก่อสร้างยืดเยื้อไปเรื่อยๆ นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ